ไปนะครับในการเล่นกีฬากลางแจ้งนะครับโดยเฉพาะการแข่งขันฟุตบอลครับเด็กๆก็กลับไปซ้อมนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับก็มีทางด้านกลุ่มของโค้ชหรือว่าจะเป็นผู้ฝึกสอนของแต่ละศูนย์ฝึกอะคาเดมี่ก็พูดถึงการผ่อนปลนระยะที่สองมาที่สามนะครับค่อนข้างจะอึดอัดครับในที่สุดก็เรียกว่าเป็นโอกาสของผู้ฝึกสอนน้องๆเด็กๆอะคาเดมี่ศูนย์ฝึกนะครับทั่วประเทศไทยนะครับเอาละครับตั้งอกตั้งใจนะครับในการฝึกซ้อมในการเตรียมร่างกายนะครับแต่ก็อย่าลืมมาตรการนะครับของกระทรวงสาธารณสุขนะครับในการป้องกันตามขั้นตอนที่เขาบอกเรามานะครับส่วนการช่วยเหลือนะครับเราจะไปดูทางด้านประธานสโมสร โปลิสลาดกระบังนะครับวันนี้ก็มีการเปิดโครงการตู้ปันสุขนะครับมีท่านผู้กำกับการสน.ลาดกระบังนะครับมาพูดถึงโครงการนี้เดี๋ยวไปลองติดตามฟังท่านผู้กำกับได้พูดถึงตู้ปันสุขกันครับ
จริงๆโครงการตู้ปันสุขเป็นโครงการของผบตรนะครับ ทุกสถานีโดยเฉพาะสถานีตำรวจนครบาลลาดกระบังก็ดำเนินการตามนโยบายที่ท่านผบตร ร้อง สั่งการไว้นะครับ เราจะมีตู้ปันสุขอยู่หน้าหน้าโรงพักนะครับก็ตู้นี้จะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนสิ่งของที่ นำนำมาใส่ในตู้นะครับไม่ว่าจะเป็นมาม่าปลากระป๋องน้ำมันพืช หรือเครื่องอุปโภคบริโภคอื่นๆนะครับเราก็ ช่วยกันเสียสละโดยเฉพาะตำรวจลาดกระบังทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะผู้กำกับรองผู้กำกับสารวัตรนะครับแล้วก็ มีภาคเอกชนมาช่วย นำของมาใส่นะครับรวมทั้งกตตลที่นำมาใส่ด้วยนะครับสิ่งของที่ได้ได้มาจากภาคเอกชนนำมาช่วยแล้วกตตลนำมาช่วยรวมทั้ง พวกข้าราชการตำรวจที่โรงพักลาดกระบังระดับ สารวัตรรองผู้กำกับผู้กำกับช่วยกันหาซื้อมาใส่ครับสำหรับในช่วง โควิด สิบเก้า ที่เป็นอยู่ขณะนี้นะครับก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนให้ช่วย ต้องระมัดระวังใช้มาตรการในการป้องกันให้ให้ดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องการ ใส่หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็มีเจลพร้อมกับแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ รวมทั้งถ้ามีการติดต่อพูดคุยกันโดยเฉพาะที่มีโต๊ะก็ควรจะต้องมี table shield ซึ่งเป็นที่กั้นระหว่างพี่น้องประชาชนที่พูดคุยกันนะครับ รวมทั้งถ้าตามที่สาธารณะนะครับ ที่เน้นหนักๆก็ควรจะเป็นหน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็เจลล้างมือแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ อย่าลืมนะครับทุกท่านต้องใส่หน้ากากอนามัยในการสัญจรผ่านไปมาด้วยนะครับ
นั่นแหละครับเป็นท่านผู้กำกับของสน.ลาดกระบังนะครับก็มีประชาชนนะครับมารับข้าวสารอาหารแห้งนะครับก็รับกันไปแต่พอเพียงนะครับอีกหนึ่งท่านครับก็ถือว่าเป็นคนที่จัดทำโครงการนี้นะครับแล้วก็เป็นประธานสโมสรของสโมสรฟุตบอลโปลิสลาดกระบังนะครับในระดับไทยลีกห้านะครับก็พูดถึงโครงการตู้ปันสุขนะครับแล้วก็ยังพูดถึงการเปิดผ่อนปลนนะครับเด็กๆได้เล่นกีฬาฟุตบอลในเฟสที่สามด้วยนะครับไปติดตามนะครับกับทางด้านอาจารย์แก้วนะครับซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สน.ลาดกระบังครับ
ต้อนรับพี่น้องประชาชนเข้ามาสู่สถานีตำรวจนครบาลลาดกระบังครับ สถานีตำรวจนครบาลลาดกระบัง เมื่อเช้าได้มีการ มอบสิ่งของปันสุขให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่สน.ลาดกระบัง ซึ่งในพื้นที่ชุมชนในเขตพื้นที่สน.ลาดกระบังนั้นมีชุมชนถึงสิบแปดชุมชน จำนวนชุมชนต่างๆเราได้มีการหมุนเวียนสับเปลี่ยนไปแจกของให้กับพี่น้องประชาชนที่มีความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด ดังนั้น นอกจากที่เราได้ไปแจกของให้ถึงที่ถึงบ้านในแต่ละชุมชนแล้ว เรายังมี โอกาสเปิดตู้ปันสุขซึ่งตามนโยบายของผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ให้บริการประชาชนที่มาแจ้งความหรือมาติดต่อหน่วยงานราชการของสถานีตำรวจในแต่ละพื้นที่ ทั่วประเทศ ทางสถานีตำรวจนครบาลลาดกระบังเอง ทางผู้กำกับการท่านพันตำรวจเอกอดิศักดิ์ชูพันธ์ท่านก็รับนโยบายจากผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จากผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและผู้การ ให้ดำเนินการมีตู้ปันสุขให้กับพี่น้องประชาชนก็ในแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนหมุนเวียนกันมารับสิ่งของ จากตู้ปันสุขของเราซึ่งได้รับการอนุเคราะห์จากพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ด้วยครับตำรวจเราดูแลพี่น้องประชาชนป้องกันปราบปรามก็จะดูแลเรื่องของการป้องกันปราบปรามให้กับพี่น้องประชาชนออกตรวจมีสายตรวจเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบเมื่อมีการรับแจ้งเหตุจากพี่น้องประชาชนแล้ว เจ้าที่ตำรวจสายตรวจต้องไปถึงที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดและสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในการป้องกันและปราบปรามได้เมื่อ ต้นปีที่แล้วนะครับสองร้อยหกสิบสอง ทางพันตำรวจเอกคำแหงกันทวงศ์ กับท่านรองผู้กำกับการ ฝ่ายป้องกันปราบปรามนะฮะ ท่าน พันตำรวจโทวรชิตตะวิชัยก็ได้ปรารภว่าอยากจะสร้าง องค์พระประธานเพื่อที่จะเป็นที่เครื่องยึดเหนี่ยวให้กับพี่น้องประชาชนที่มาติดต่องานราชการในในสถานีตำรวจ เพราะว่าประชาชนที่เข้ามาในสถานีตำรวจนครบาลนั้นโดยส่วนมากแล้วจะมีความทุกข์มีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาทั้งนั้นเมื่อเข้ามาในสถานีตำรวจแล้วควรจะมีที่พึ่งทางจิตใจนั่นก็คือพระ เมื่อมาเจอพระ ก็จะเป็นเครื่องจรรโลงจิตใจให้กับพี่น้องประชาชนได้ด้วยก็ปรารภกันก็ดำเนินการก่อสร้างขึ้น องค์พระประธานที่ดำเนินการก่อสร้างเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็มีการเฉลิมฉลองเบิกเนตรนะครับโดยท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ เจ้าคณะเขตได้มาเป็นองค์ประธานนะครับ หลังจากนั้นก็มีการตั้งชื่อองค์พระประธานประจำสถานีตำรวจนครบาลลาดกระบังว่า พระพุทธประชานาถสันติราชมงคล นั่นหมายความว่า พระพุทธประชานาถก็คือเป็นการคุ้มครองให้ประชาชน ให้เกิดความสันติสุขให้กับสันติราษฎร์ประชาชนก็คือเกี่ยวกับตำรวจว่าตำรวจโรงพักแห่งนี้ ให้เป็นมงคลสิริมงคลให้กับชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้ามาทั้งหมดด้วยครับก็มีการสร้างสวยงาม งบประมาณเหล่านี้ได้จากพี่น้องประชาชนที่มีจิตศรัทธา เราไม่ได้ ไม่ได้มีงบประมาณจากหน่วยงานของรัฐแต่อย่างใดแต่ด้วยความศรัทธาจากพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ ก็มีการสร้างองค์พระประธานสำเร็จลุล่วงมาได้ด้วยดีครับณปัจจุบันนี้ความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด เราคิดว่า เราจะต้องสามารถผ่านวิกฤตเหล่านี้ไปให้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชั่วโมงนี้ทั่วโลกมีการติดเชื้อห้าล้านกว่าคนและในประเทศไทยยังถือว่าน้อยและก็ เป็นสิ่งที่สามารถในขณะนี้ สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็คือไม่ประมาทมีผู้ติดเชื้ออยู่ สามพัน กว่าคนมีผู้เสียชีวิต ห้าสิบกว่า ห้าสิบกว่าคนเพราะนั้นอย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนนั้น ก็คือว่า เราจะอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ได้ ให้ผ่านพ้นไปได้อย่างไร สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องต้องมีสติในการดำเนินชีวิต ถ้าเรามีสติในการดำเนินชีวิตไม่ประมาท แล้วก็ อยู่ในสถานการณ์ที่เราประพฤติปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ สบคกำหนดให้ทางรัฐบาลกำหนดให้เราก็สามารถจะผ่าพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปให้ได้ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชน ให้ผ่านวิกฤตเหล่านี้ไปให้ได้ครับในช่วงหลังจากที่สถานการณ์โควิดเข้ามา ในหลายๆอะคาเดมี่ในหลายๆสโมสร ก็ไม่ได้มีการฝึกซ้อมนะครับไม่มีการฝึกซ้อมแต่ว่าเมื่อการ เพราะว่าเกรงว่าโควิดจะระบาด แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของสโมสรโปลิสลาดกระบัง เอฟ ซี นั้น เราก็ได้ให้การบ้านให้เด็กๆไปฝึกเองที่บ้านนะครับเรามีบทเรียนจากทางทีมงานสตาฟโค้ชก็จะว่าวันนี้ต้องฝึกอะไรบ้างโดยให้รักษาสภาพร่างกายของตนเอง ให้ได้เมื่อทางรัฐบาลเปิดแล้วเราก็สามารถที่รักษาสถานภาพร่างกายของตัวเองให้ได้ ก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจน่าดีใจว่ามีการเปิดให้ให้อะคาเดมี่ซึ่งเป็นจุดที่ฝึกสอนแล้วก็มีการฝึกซ้อมกันได้ในเบื้องต้นก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองทางสกบเองก็มีการกำชับในเรื่องของการ หลักเกณฑ์ในการฝึกซ้อมว่าจะต้องอยู่ในมาตรการที่ ที่เขากำหนดนั่นก็คือระยะรักษาระยะห่างให้ได้มีล้างมือ ด้วยเจลนะครับตรงนี้ก็ถือว่า เป็นการควบคุมให้ให้ให้ไปในทิศทางที่ดี
นั่นแหละครับเป็นอาจารย์แก้วนะครับหรือที่เราจะเรียกนะครับคือประธานสโมสรโปลิศลาดกระบังระดับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกห้านะครับไทยลีกห้าตอนนี้ก็ขยับขึ้นไทยลีกสี่แล้วนะครับเราจะพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในเบรกที่สองนะครับเราไปติดตามนะครับทางด้านกลุ่มทนายจิตอาสานะครับวันนี้ก็ไปมอบข้าวสารอาหารแห้งในชุมชนเขตรามคำแหงนะครับเดี๋ยวกลับมาในเบรกที่สองครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ